5 ของเดือนพฤษภาคม ปี 2567 นะช่วงนี้มีการเป็นวันหยุดมาก พรุ่งนี้เป็นวันหยุด ชดเชยเรียกว่าเป็นวันฉัตรมงคล นะดังนั้นก็นอกจากจะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็มี การหยุดชดเชยนะ วันนี้ก็ อากาศก็เย็น เย็นลงนะ ซึ่งก็ได้รับ ความเย็นขึ้นเรียกว่าความร้อนมันลดนั่นแหละความเย็นก็จึงปรากฏ ถ้าพูดตามหลักภาษา วิทยาศาสตร์ก็แปลว่าความเย็นไม่มี เพียงแต่อุณหภูมิความร้อนมันลดลงแล้วก็ จึงได้พบว่าความเย็นนะ <coughs> ก็เหมือนถ้าตามหลักของพุทธศาสนาก็ว่า มันก็ เป็นกลไกธรรมชาติที่ ไม่มีใครจะสามารถ ไปทำให้ธรรมชาตินี้ตรงเป็นอย่างนั้นจงเป็นอย่างนี้ แล้วอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้ ฝนตกแดดออกร้อนเย็นหนาว ไม่มีใครที่จะไป กั้นไม่ให้ธรรมชาตินั้นเป็นอย่างนั้น มีแต่ทำเครื่อง ป้องกันเอาอย่างเช่นหนาวก็ห่มผ้า นะมีฝนก็ทำที่มุงที่บัง ถ้าร้อนก็อาบน้ำหรือหาที่เย็นๆอยู่อย่างเงี้ย หิวก็กินข้าว มันก็มีเท่านี้ชีวิตที่มัน เป็นกลไกที่ไม่มีใครที่จะไปบังคับหรือไปกำหนด ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะอย่าเป็นอย่างอื่น อันนี้เป็นสัจธรรมเป็นธรรมที่ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ อีกกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีก็จะเป็นอย่างนี้ จนถึงขนาด ทำนายพูดถึงเรื่องความร้อน อีกประมาณหมื่น หรือแสนล้านปีข้างหน้า จะมีดวงอาทิตย์ขึ้นถึง7ดวง พอถึงตอนนั้นนี่น้ำในทะเลจะแห้ง เท่ากับรอยเท้าโคเหมือนน้ำขังที่รอยเท้าโค พอถึงตรงนี้แล้วก็พระองค์ทรงตรัสว่าจะเกิดไฟไหม้โลกนะ พอน้ำทะเลไม่เหลือแล้วก็ความชื้นก็คงจะไม่มีละ อันนี้พระองค์ก็ทรงตรัสไว้นะ แต่จะเป็นอย่างไรก็ตามมันก็เป็นไปอย่างนี้บนโลกใบนี้ แต่ว่าใครจะทำดีก็ตามทำชั่วก็ตาม ทำพอประมาณก็ตามทำปานกลางก็ตาม หรือไม่ทำอะไรเลยก็ตาม ในที่สุดทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้ คือมาเกิดแล้วเกิดมาแล้ว ก็มารอแก่มารอเจ็บมารอตาย เขาเป็นอย่างนี้ แล้วบนโลกนี้ก็มีอย่างนี้ มีคนตนีมีคนไม่ตนี มีคนทำบุญแล้วก็มีคนไม่ทำบุญ มีคนดีแล้วก็มีคนชั่ว มีคนรวยแล้วก็มีคนจน มีกลางวันแล้วก็มีกลางคืน มีเกิดแล้วก็มีตาย ถ้าเรามีอะไรอะไรมันก็จะไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไร ซึ่งมันเป็นปฏิจจะเป็นธรรมที่ ต้องอาศัยกันเห็นไหม อย่างเช่น ธรรมชาติมันร้อนใช่ไหมตัวเราอาศัยอากาศ ข้างนอกอะที่ว่าดินน้ำไฟลม ธาตุสีข้างนอกเขาเรียกว่าภูตธาตุมหาภูตธาตุมหาภูตรูปเนี่ย รูปเราก็อาศัยในสิ่งเหล่านี้ คนบางคนก็ทนไม่ไหวความร้อนมากทนไม่ไหวก็ตาย หนาวทนไม่ไหวก็ตาย หน้าฝนทนไม่ไหวก็ตาย มันก็เป็นอย่างนี้ เพราะว่าสภาพนี้เมื่อทนไม่ไหวกับ กฎของธรรมชาติกายนี้ก็แตกสลาย แตกสลายด้วยลมแดด เรือบยุงสัตว์เลื้อยคลาน แตกสลายด้วยธาตุผิดปกติ ดีน้ำเหลือง ทำผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นโรค มะเร็งมะรังอะไรก็ว่ากันไป มันก็แตกสลายอย่างเงี้ย นั้นเราทั้งหลาย เมื่อเข้าใจอย่างนี้อยู่บนโลกมา50-60 ปี ก็ควรจะนึกถึงคำสอนที่พระเจ้าตรัสไว้ ใครจะหนี ความเกิด ถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่เบื่อไม่หน่าย จะหนีไม่ได้ หนีความเกิดนะ จะหนีอย่างไรพระเจ้าทรงสอนให้เราเห็นความจริงของการเกิด คือถ้าเราไปนั่งพิจารณา คนตายหรืองานศพเนี่ย บุคคลผู้นี้น่ะจะมีประวัติเบื้องหลังมา บางคนก็มี10 คน15 คน โหสูงสุดเลยคนที่มีลูกถึง15 คน16 คนเนี่ย ถือว่าโอ้โหได้รับความลำบากมากเลย พ่อแม่เนี่ยลำบาก แค่ปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกแค่ 2-3 คนนี่ก็แย่ละนะ อันนี้15-16 คน แล้วลำบากแค่ไหนนะฮะ ก็เห็นนี่แหละการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้โอ้หยุดแล้วที่อยากจะเกิด เพราะมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ใดก็ต้องถูกเผาถูกทิ้ง ดีก็ทิ้งไม่ดีก็ทิ้งปานกลางก็ทิ้ง จนก็ทิ้งรวยก็ทิ้งเหมือนกันหมดเห็นไหมฮะ อันนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้อันนี้แหละจะหยุดความคิดที่จะปรารถนาเกิด พระเจ้าทรงตรัสว่าโอ้เราเห็นแล้วเกิดทุกคราเป็นทุกข์ร่ำไป เราได้ไปเกิดมาหมดแล้วได้เป็นท้าวสักกะ36ครั้ง เป็นเทวดาทั่วไปนับไม่ถ้วนเป็นพระราชาระดับพระมหาจักรพรรดินี้เป็นร้อยๆครั้งจะเปลือยกายไปใหญ่กับการเป็นเทวดาเป็นพระราชาระดับธรรมดา หรือเป็นเทวดาระดับธรรมดา นะพระองค์ทรงตรัสเราเห็นอย่างนี้แล้วจึง หยุด การปรารถนา แล้วก็เห็นนายช่างผู้ปลูกเรือน เขาบอกแน่นายช่างผู้ปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะมา ปลูกเรือนให้เราอีกต่อไปไม่ได้ นายช่างคือใครพระองค์ก็ทรงอธิบายว่าคือตัณหา ความรักความพอใจความเพลินความอยากความยึด นะ ในสิ่งเหล่านี้มายั่วยุให้เรามีเราเป็นอะไรไม่ได้อีกแล้ว เราจึงหมดแล้วซึ่งเกิดแก่ตายเห็นไหม อันนี้เรียกว่า เห็น ทุกข์เห็นตามความเป็นจริงแต่ทุกวันมันไม่เห็นอย่างนั้นเห็นแล้วยังไม่เบื่อเห็นเขาตายแล้วยังไม่เบื่อ ยังสนุกเพลิดเพลิน ไปนู่นไปนี่นะไปงานศพก็ไปกินขนมไปกินกาแฟ ไปได้ของชำร่วยงานศพอะไรเนี่ยก็เป็นตัณหาอีกอยู่ดีอย่างเงี้ย วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่13ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งในสมัยที่พระพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่แล้วก็มีเทวดานี่แหละ ไปเฝ้าทูลถาม ไปถามพระพุทธเจ้า ว่าชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตนี เหนียวแน่น เขาดีแต่ทำการกีดขวางคนอื่น ผู้ให้อยู่ นะคนอื่นไปทำทานเขาจะไปทำไมนะ วิบากของพวกนั้นจะเป็นเช่นไร และสัมปรายภพของเขาจะเป็นอย่างไร เทวดาอยากรู้นะ ข้าพระองค์มาเพื่อทูลเชิญถาม นะเพื่อมาทูลถาม พระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ข้อความนั้นนะ พระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ดีแต่ว่าเขา ทำการกีดขวางคนอื่น คนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก กำเนิด เดรัจฉาน หรือยมโลกถ้าหากมาถึงความเป็นมนุษย์ ก็เกิดในตระกูลยากจน ซึ่งจะหาผ้าหาอาหาร หาความร่าเริงความสนุกสนานได้โดยยาก คนพาลเหล่านั้นต้องประสงค์สิ่งใด แต่ผู้อื่นเขาย่อมไม่ได้แม้แต่สิ่งนั้น สมปรารถนา นั่นเป็นผลในภพนี้ และภพหน้าก็ยังเป็นทุกข์อีกด้วย เห็นไหมความตนีตัวเดียวนี่แหละตัวเองตนีก็ยังไม่ว่านะไปขวางกั้นไม่ให้คนอื่นทำบุญ โยมก็เห็นดอกในโลกนี้ก็มีมาคนอย่างนี้ด้วย อย่าไปทำนะสำนักนี้อย่าไปทำนะวัดนี้อย่าไปทำนะกับพระองค์นั้นองค์นี้อะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าว่าผู้ใดก็ตามห้ามคนอื่นให้ทาน ผู้นั้นย่อมตัดรากถอนโคนความดีของตัวเองนะ ผู้เจ้าอย่าห้ามนะเขาจะทำกับใครกับอะไรนั่นเป็นบุญของเขาแล้วนะ แต่คนเนี้ยไม่เชื่อฟังอย่างนั้นไม่ได้ฟังไปห้ามไปกีดกันไปด่าเขาให้ว่าเขา นะเราไม่ชอบคนนี้แล้วคนนี้ไปชอบไปทำบุญกับคนนี้แล้วก็ว่าให้เขาต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่ชอบคนนี้แหมชวนให้ไปทำคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้พระองค์ตรงตรัสอย่าไปห้ามเขา เขาจะทำบุญกับหมากับแมวกับช้างกับม้ากับนกกับอะไรก็ปล่อยเขา แต่พยายามบอกเหตุผลให้เขาเข้าใจ ว่าทำบุญกับสุนัขหมาแมวช้างวัวควายมีอานิสงส์แค่100 กัปเอง ทำบุญ100 ปีก็ได้แค่100 กัปเอง แต่ทำบุญกับมนุษย์ด้วยกันถึงแม้จะทุศีล พระองค์ก็ทรงตรัสว่าได้อายุตั้ง1,000 กัป นะแต่ถ้าทำบุญกับผู้มีศีลน่ะ มีฌานด้วยพระองค์ทรงตรัสว่ามีอานิสงส์แสนโกฏกัป แต่ถ้าทำบุญกับพระโสดาบันล่ะ นับไม่ได้เลย เห็นไหมเราก็อธิบายอย่างนี้นะ ฉะนั้นใครจะรักจะชอบจะให้ตรงไหนอย่าไปห้ามเขานะ อันนี้ ผลที่เขาจะไปเกิดในภพใหม่ไม่ดีก็เพราะความตนีใช่ไหม นอกนั้นเทวดาก็ถามอีกคือคำเดียวกันนี่แหละ แต่เมื่อเขาปราศจากความตนีนะ มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เรามีความเคารพยำเกรงวิบากของชนเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรนะ พระเจ้าก็ตรัสตอบเทวดาว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์ แล้วรู้ถ้อยคำปราศจากความตนีเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพยำเกรง แรงกล้า มีความเคารพแรงกล้า ชนเหล่านี้ย่อมปรากฏในสวรรค์ อันเป็นที่อุบัติหากถึงความเป็นมนุษย์ ย่อมเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ได้ผ้าอาหารความร่าเริงความสนุกสนาน โดยไม่ยากนัก พึงมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ที่ผู้อื่นเสาะหาสะสมไว้ บันเทิงใจอยู่ ในวิบาก บันเทิงใจอยู่ นั่นเป็นวิบากในภพนี้ ทั้งภพหน้าก็เป็นสุคติ เห็นไหม อันนี้เกิดจากเราทำทั้งหมดเลย นะ เมื่อเราทำอย่างนี้แหละ มันถึงจะมีผลอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเราจะไปรอให้ตายแล้วให้คนอื่นมาส่ง โอ้ขอบุญกุศลนี้จงไปถึง คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยพระองค์ก็ทรงตรัสว่า เป็นฐานะที่ยังไกลอยู่ งั้นตัวเราเมื่อรู้เดียงสาแล้วเข้าใจแล้ว ทำเอา เพราะการกระทำของเรานั้นเนี่ยเป็นกรรม ที่ เราทำเพื่อความดีนะ ฉะนั้นในเมื่อเราทำความดี เราก็ได้สุคติภพ โภคทรัพย์มั่งคั่ง ในสมัยก่อนเนี่ยท่านผู้รับฟัง มีพราหมณ์ผู้หนึ่งไปว่าพระพุทธเจ้าว่า พระเจ้าเนี่ยเกิดมาเนี่ย ไปเที่ยวขอข้าว ของชาวบ้านกิน ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะ ทำให้คนอื่นลำบากมาทำอาหารให้พระผู้มีพระภาคเจ้าฉันนะ พระเจ้าก็เลยตรัสว่าพราหมณ์ เราเกิดมานั้น แล้วเข้าสู่ตระกูลใดตระกูลใดทำบุญกับเราได้ให้ทานแก่เราแก่หมู่ภิกษุสงฆ์ ตระกูลนั้นมีแต่ความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ ไม่เคยทำให้ตระกูลนั้นตกต่ำเลย นะ มีแต่ความ มั่งคั่ง นะแต่ผู้ใดก็ตามมีความตนี ไม่ดีไม่เคยมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะ อันนี้พระองค์ก็ทรงแก้ตอบปัญหาพราหมณ์ แล้วก็แก้ตอบปัญหาว่า เหตุที่ทำให้ตระกูลชิบหายขาดสูญนะ เกิดจากหนึ่ง เพราะไม่ให้ทาน ไม่ให้ทานกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับญาติกับสายโลหิตรวมไปถึงกับพระสมณะ เราแสดงว่าเป็นคนตนีใช่ไหม ถ้าเขาเป็นคนตนีนี่แหละอันนี้จะเป็นเหตุเป็นผลทำให้เขานั้น ได้พบความทุกข์เกิดตระกูลต่ำยากจนใช่ไหม แต่ถ้าเขาเป็นคนมีทานเนี่ย ผลย่อมส่งผลให้เขาไปเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นผู้มีศักดามากนะ ก็อย่างเช่นท้าวสักกะเนี่ย ท้าวสักกะที่ ทำบุญด้วยถนน ทำบุญด้วยสระน้ำทำบุญด้วย การ บอกกับคนอื่นทำบุญด้วยการ รักษาคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นท้าวสักกะในชั้นนั้นๆอันนี้เป็นผล จากการที่เขากระทำนะ แต่เมื่อเขาไม่กระทำผลอย่างนี้ มันจะไปได้ผลอย่างนี้ยังไง เขาตนีทีเหนียวเกียจค้านคบคนชั่วเป็นมิตร ก็ไปนู่นเนี่ยนรกสเดชานและเปรตวิสัยอย่างเงี้ย อันนี้แหละพุทธเจ้าทรงตรัสว่า หนีไม่พ้นและก็เป็นกรรมที่เกิดขึ้น อาตมาว่ามันสมเหตุสมผลมากเลย การกระทำนี่แหละจะจำแนกให้ คนและสัตว์ได้รับผลจากการกระทำของตัวเอง พระเจ้าทรงตรัสว่ามนุษย์ที่ให้ทาน ย่อมมีโภคทรัพย์มี เกียรติมีชื่อเสียงมีศักดา มากกว่าคนที่ไม่ให้ทาน นะมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม เราก็สังเกตดูในสังคมเราอะคนไหนให้ทานคนไหน มีการบริจาค จะยิ่งใหญ่กว่าคนไม่ให้ทาน แต่ คนที่ให้ทานเนี่ยเขาจะไปอยู่ในไหนใน วงไหนในสังคมไหนเขาย่อม เป็นผู้เลิศ และผลแห่งทานนี้ส่งผล ขนาด ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็มีโภคทรัพย์ ใช้จ่ายไม่เดือดร้อน ในกามคุณทั้งห้าที่จะต้องการอะไรใช้รถใช้เรือ ยานพาหนะจะเหาะไปบนอากาศดำไปในน้ำอะไรได้หมดเพราะมีโภคทรัพย์ที่สมบูรณ์ แต่ตรงกันข้ามคนที่ไม่ให้เกิดตระกูลยากจนแม้แต่ข้าวก็ยังจะไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นผลของการกระทำและการกระทำนี่แหละเป็นกรรมที่ตัดสิน ชัดเจน พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมเป็นของของตน ของใครของผู้นั้น เมื่อเราให้ทานผลแห่งทานส่งผลถึงความเป็นมนุษย์ ถ้าไม่เกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีศักดิ์มาก เทวดาที่มีรัศมีมากนะ ถ้าไปเกิดเป็น พระก็เป็นพระที่มีโภคทรัพย์มาก มีศักดามาก นะ ไปเกิดเป็นอะไรก็ตามผู้ที่ให้ทาน เขาจะเป็นผู้มีศักดามากมีอำนาจมาก เห็นไหมครับบนโลกใบนี้พระองค์ทรงสอนอย่างนี้ คราวนี้ ผลแห่งทานที่ให้ข้าวให้น้ำให้อาหารเนี่ย ยังส่งผลไปอีกถ้าหากว่าไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ พลาดไป ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นก็ถูกเลี้ยงดี ถ้าเป็นโคก็ถูกเลี้ยงดีไม่ถูกฆ่ามีโภคทรัพย์มีอาหารกินไม่เดือดร้อน ถึงเวลาเขาก็เอามาให้อะไรเงี้ย ไปเกิดเป็นไก่เป็น หมาเป็นแมวก็ถูกเลี้ยงดีนะโยมก็สังเกตดูหมาบางตัวมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านก็ยังมีนะ งูบางตัวก็ถูกเลี้ยงอย่างดีกับเจ้าของบ้านนอนกอดนอนอะไรกับงู มันมีไปหมดอะไรโยม ฉะนั้น นี่เป็นผลของการให้ทาน พระองค์ทรงตรัสไว้เลยแต่ทานนี้จะไปหยุดตรงที่พอเป็นพระอรหันต์แล้ว ผลแห่งทานไม่ให้ผลเพราะว่ามันสุดแล้วนะ อันญาโยมยังปรารถนาการเกิดอยู่ปรารถนาโภคทรัพย์อยู่มันให้ทาน ให้กับใครอันดับต้นๆกับพ่อกับแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย คนที่เขาให้เราคนที่เขาช่วยเราให้เขาไป แล้วพยายามแบ่งสรรปันส่วน ทรัพย์สมบัติให้ลงตัว นะ อย่าเอาเข้าตัวเองมากนะเหมือนคนกินมากเดี๋ยวจะอ้วนอ้วนแล้วจะ มีโรคเบาหวานความดันไขมัน <laughs> คือความเครียดอีกนะ ฉะนั้นเอาพอประมาณ พอดูแลธาตุขันธ์ของตัวเองไปได้แล้วมีโอกาสให้ทานกับพระ สมณะด้วย นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงตรัสไว้เลยนะกรรมย่อมเป็นผล เป็นเหตุเป็นการให้การติดตามผู้ที่กระทำนั้นๆกรรมเป็นเหมือนเงากรรมเป็นเหมือนลิ่มสลัก นะติดตามผู้นั้นไป นะจะไปที่ไหนก็ตาม ถ้าเป็นกรรมที่เป็นทานเป็นความดี ย่อมส่งผลให้ได้รับวิบากที่ดี ถ้าเป็นกรรมที่ไม่ดีก็ได้รับวิบากที่ไม่ดี อันนี้เป็นคำยืนยันที่พระเจ้าตรัสว่า กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักต้องเป็นผู้รับผลของกรรม ใครไม่เห็น ก็ได้รับหมด เพราะว่าถ้ากรรมนั้นดีหรือไม่ดีคนบางคนโอ้ทำดีไม่มีใครเห็นตัวเราก็เห็นแล้ว แล้วกรรมดีนั้นก็ให้ผลกับตัวเราแล้ว ไม่ตกทุกขติแต่ไปสู่สุคติอย่างเงี้ย สุคติของมนุษย์คือเป็นเทวดา ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่เกิดในตระกูลมั่งคั่ง อันนี้เป็นสุขติ โยมต้องเข้าใจความหมายดีสุขติ สุขะสุตัวนี้แปลว่าสุสุดีงามง่ายคติ คตินี่แปลว่าไปมาจากคมธาตุเป็นไปในความไป ถ้าทุกขติไม่ดีทุกข์คือมันทุกข์อ่ะ นะเราก็เข้าใจเลยพอทุกข์มันไม่ดีอย่างเงี้ยแต่สุขก็มันดีแต่แท้จริงสุขกับทุกข์มันเป็นของคู่กัน ถ้าไม่มีสุขจะรู้หรือมันมีทุกข์ ถ้าไม่มีทุกข์จะรู้หรือมันมีสุขอยู่ในทุกข์นั้น ก็เหมือนโยมมีสุขจังเลยเรานี่สุขสุข เรามีเงินมีบ้านมีเรือนมีทรัพย์มีข้าทาสบริการญาติพี่น้องลูกบุตรหาย พราหมณ์ไปอวดพระพุทธเจ้าไหนท่านมีอะไรสมณะ เรามีแต่บาตรกับจีวรอู้ทุกข์ แต่พระเจ้าเรานี่นะสุข พราหมณ์ก็บอกฉันนี่นะสุขฉันมีบ้านมีรถมีเรือนมีลูกมีบุตรมีภรรยาข้าทาสกรรมกรช้างม้าแพะโค เป็ดไก่ พระเจ้านั่นแหละทุกข์เนี่ย พราหมณ์ยังไม่เชื่อนะ จากนั้นก็ทิ้งพระพุทธเจ้าไปอาทิตย์หนึ่งคราวนี้กลับมาหาพระพุทธเจ้า ไม่โฆษณาสุขแล้ว พระเจ้าเอ้าพราหมณ์วันนี้ทำไม ท่านถึงหน้าตาหงอยเหงาเศร้าสร้อย ไหนว่ามีสุขตั้งเยอะ บ้านก็มีรถก็มีลูกก็มีอะไรอะไรก็มีสุขตั้งเยอะวันนี้ทำไมทุกข์ล่ะอย่างเงี้ย พราหมณ์ก็บอกโอ้จะไม่ทุกข์ยังไงแล้วท่านสมณะโคดม ลูกคนสุดท้องของ กับผมเพิ่งตายไป ยุ่งยากอยู่กับการเผาศพอยู่ 3-4 วัน ไม่เป็นอันกินอันนอนคิดถึงลูกสาวคนสุดท้อง ไม่ได้กินอันนอนเลยทุกข์ยาก พระเจ้านี่แหละพราหมณ์ทุกข์ แต่เราไม่มีเลย <laughs> เราจึงไม่ทุกข์ไง พราหมณ์ก็เลยเข้าใจอ๋อ ที่เราบอกว่ามันมีสุขนะแต่มันมีทุกข์อยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย โยมจะหนีสุขไปหาทุกข์หรือจะหนีทุกข์ไปหาสุขมันก็อันเดียวกัน <laughs> ถ้าเราเข้าใจ จะหนีเกิดโอ้ยชาตินี้เกิดมายากจนเดี๋ยวตายไปแล้วจะไปเกิดที่ดีก็ชาตินี้ยังทุกข์เลยชาติหน้าจะไปดียังไงอ่ะ พระเจ้าว่าจิตก็ทุกข์กายก็ทุกข์พระเจ้าว่าได้ทุกขติ จิตก็สุขกายก็สุขก็ได้สุขติ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะไปบอกโอ้ยชาตินี้ทุกข์ตายแล้วจะได้พบสุข ปรารถนาเอาเถอะไม่มีปรารถนาจะสมปรารถนาหรอกก็จิตมันทุกข์อ่ะกายมันก็ทุกข์อ่ะ จิตเตนะสังกิริเถทุกขติปฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองอ่ะ ก็มีทุกข์นะ เมื่อจิตไม่เศร้าหมองอ่ะก็มีสุขนะ นี่คือกรรมนี่คือการกระทำ ใครเป็นคนทำก็เรานั่นแหละที่ มีตัณหาเป็นเครื่องกั้นมี อุปทาน มีภพมีชาติพาไปมันเป็นอย่างนี้นะ ก็วันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ ตื่นขึ้นมาได้รับฟังกัน วันนี้ไม่ได้ไปบิณฑบาต จะไป ฉันงานบุญกระดูก ไปพูดถึงกระดูกทำบุญนะวันนี้ไปงานกระดูกทำบุญ ของคุณโยมแม่หนูจันทร์ประเสริฐ ซึ่งเมื่อวานได้เผาแล้วสลายร่างไปแล้ว นะวันนี้ก็จะเหลือแต่กระดูกนะ นั่นก็ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ รับชมรับฟัง และก็ญาติโยมที่ 2-3 หมู่บ้านนะวันนี้อาตมาและคณะสงฆ์ไม่ได้ไปบิณฑบาต นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญในธรรมเข้าใจธรรม แล้วก็ทำกรรมที่ดี ความดีก็จะติดตัวจิตใจของผู้กระทำนั่นแหละ เราก็ไม่ต้องไปรอให้เขา ว่าขอให้แม่ให้พ่อจงไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าโน้นเถิดนะ เราทำไปแล้ว เราก็ไปของเรานั่นแหละ นะใครจะส่งใครได้ นะถ้าผู้เจ้าไปตัดตอบว่าอันเนี้ย แม่น้ำคงคาแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ใครไปอาบแล้วพ้นจากนรก พ้นจากบาปกรรม พระเจ้าก็เลยตัดต่อพราหมณ์ถ้าอย่างนั้น กุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในแม่น้ำคงคา ก็ไปสวรรค์หมด ไปนิพพานหมดสิพราหมณ์มันไม่ใช่ <laughs> มันอยู่ที่ การแก้พฤติกรรมทางกายทางวาจา การไปเกิดเป็นกุ้งหอยปูปลาก็เพราะว่าเขาชอบในเรื่องอย่างนั้น นะนั่นเราต้องแก้อย่างนี้โยมฟังธรรมะต้องแก้ที่จิตแก้ที่วาจาแก้ที่ใจของเรา เราแก้ได้เป็นอย่าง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 เนี่ย น่าเป็นการแก้กรรม แล้วเราจะพบแต่กรรมที่ดี เพราะบนโลกใบนี้มันก็มีอย่างนี้แหละถ้าไม่ทำกรรมดีก็ทำกรรมชั่ว พระเจ้าจึงไม่เกลียดคนชั่วไม่เกลียดพระเทวทัต พราหมณ์ไปถามว่าพระเจ้ารักพระเทวทัตกับพระราหุลเนี่ย เหมือนกันหรือต่างกัน พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเรารักราหุลฉันใด เราก็รักพระเทวทัตฉันนั้น <laughs> ไม่เกลียดเทวทัตนี่สุดเลวเลยโคตรเลวเลยนะ <laughs> ทำร้ายพระพุทธเจ้ารังแกอะไรต่างๆนานาใส่ร้ายต่างๆนานาพระเจ้าไม่เคยถือเอาเลย กรรมนั้นก็ตกถึงพระเทวทัต นะ ขออนุโมทนาขอเจริญพร